เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการรักษาโรคเยื่อโพรงจมูกอักเสบ แล้วก็สันจมูกคดนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยหายใจไม่ออกนะครับ อาการของโรคคืออะไร ขอให้คุณจินตนาการอย่างนี้นะครับว่าในจมูกของคุณเนี่ยมันเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างที่มันบวมๆแล้วอุดจมูกอยู่ครับทำให้คุณรู้สึกหายใจลำบาก หายใจไม่ออก บางทีเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนะครับนอนแล้วแบบ ตื่นมาหายใจไม่ออกครับ ต้องตื่นมาพ่นยานะครับ ให้จมูกมันโล่งนะครับ การรักษาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสาม step ด้วยกันนะครับ step แรกก็คือการใช้ยาทานกับยาพ่นเนี่ยแหละครับ ซึ่ง step เนี้ยค่าใช้จ่ายจะราคาน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าการเลือกยาพ่นจมูกเนี่ยคุณก็ต้องเลือกด้วยนะครับ บางชนิดเนี่ยจะมีฤทธิ์นะครับในการลดขนาดของต่อมเยื่อบุโพรงจมูกอย่างรวดเร็ว แต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆมันจะดื้อครับ ถ้าวิธีนี้ใช้แล้วคุณสามารถรักษาตัวเองได้ ผลลัพธ์เป็นที่พึงพอใจนะครับ คุณก็จบครับไม่ต้องไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรักษาด้วยการพ่นยาและกินยาแล้วคุณรู้สึกว่าเอออาการมันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ก็จะเข้าสู่วิธีการ step ที่สองนะครับ นั่นก็คือการใช้คลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ ในการรักษานะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลเวชธานีนะครับ ค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะครับ จะเป็นการผ่าตัดเล็กด้วยการฉีดยาชานะครับ แล้วก็เอาเครื่องมือนะครับเป็นเข็มเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรแหย่เข้าไปในโพรงจมูกที่มันบวมนะครับ แล้วก็ใช้คลื่นวิทยุเนี่ยนะครับทำให้ต่อมตรงนี้มันยุบตัวลงมานะครับ ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าใครก็ตามที่ใช้วิธีนี้การรักษาเนี่ยร่างกายตอบสนองดีเนี่ยก็จบที่การรักษาที่ตรงนั้นไม่ต้องไปต่อนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยอาการที่ผมเป็นมันมีอยู่สองอาการนะครับ ก็คือน้ำมูกไหลไม่หยุดกับบวมนะครับจนหายใจไม่ออก การทำ อาร์ เอฟ เนี่ยน้ำมูกไหลไม่หยุดเนี่ยหยุดหายไปปลิดทิ้งเลยครับ ไม่มีน้ำมูกอีกเลยนะครับ นับจากนั้นนะครับ แต่ว่าอาการบวมเนี่ย อาร์ เอฟ ของผมเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ แล้วมันก็เริ่มกลับมาบวมอีกนะครับซึ่งการรักษาด้วยคลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ เนี่ยนะครับ ผมต้องขอบคุณตัวเองในอดีตมากเลยนะที่ทำประกันนะครับ ก็ประกันก็เป็นคนจัดการให้นะครับ ด้วยความที่ว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่เยื่อบุโพรงจมูกอย่างเดียว แต่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกของจมูกเนี่ยคดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผมใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเราไม่สามารถหยุดที่การรักษาที่ อาร์ เอฟ อย่างเดียวได้และเราคงต้องไป step ที่สามนั่นก็คือการผ่าตัด ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูง คุณหมอโทนี่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของคลินิก ด็อกเตอร์โทนี่เอ็กซ์เพิร์ทที่ดูแลนะครับความสวยความงามให้กับมาดามแพมอยู่เนี่ยก็ได้เล่าประสบการณ์ให้ผมฟังนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือป่วยเป็นโรคนี้เหมือนกัน แล้วก็ได้รับการรักษาจากคุณหมอภูริปันนะครับที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ ตอนที่เริ่มรักษาเนี่ยก็ได้คุยกับคุณหมอนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างใน step แรกเนี่ยคุณหมอเนี่ยจะให้ยากินกับยาทานมาก่อน เพื่อที่จะทำการล้างยาทั้งหมดที่ผมเคยใช้ที่ร่างกายมันดื้อครับออกไปจากร่างกายให้หมดก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มาวัดผลกันว่า ร่างกายของผมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหน ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ทำการ ซี ที สแกนให้ดูนะครับ แล้วก็ค้นพบว่าเยื่อบุโพรงจมูกของผมเนี่ยบวม และผมเองเนี่ยก็มีกระดูกนะครับที่มันค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันไป <coughs> ที่มันค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็เหมือนกับมันไปบดบังทางเดินลมหายใจครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการซ่อมแซมตรงนี้นะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยสามารถกลับมาหายใจได้เหมือนกับคนปกติแน่นอนครับว่าในกระบวนการการรักษาหรือว่าขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยผมเองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ แต่โดยรวมๆตอนนี้ในจมูกของผมถ้าเกิดคุณส่องมาเห็นนะครับเพิ่งผ่าตัดเสร็จไปประมาณ สี่ห้า วันนะครับคุณจะเห็นมีเหมือนกับเป็นหลอดพลาสติกสองหลอดนะครับแย่มาอย่างนี้อยู่ ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับถึงจะสามารถเอาออกได้และคุณหมอบอกว่าหลังจากการผ่าตัดหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเริ่มหายใจแบบฟืดฟาดฟืดฟาดหายใจคล่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆก็ต้องอดทนนะครับในการหายใจด้วยรูเล็กๆไปก่อนนะครับทีนี้ราคาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนที่ผมจะเริ่มรักษาเนี่ยคุณพยาบาลเนี่ยนะครับก็น่ารักมากเลยครับเอาเอกสารมาให้เซ็นนะครับในเอกสารนั้นเนี่ยมีมีใจความว่าค่ารักษาอยู่ราวๆ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเซ็นให้รับทราบว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้นะอ่าโอเคครับเซ็นครับไหนๆก็ยอมแล้วซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าผมไปรักษากับโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างไรนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ผมเลือกรักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหงกับคุณหมอภูริปันเนี่ยก็เพราะว่าคุณหมอโทนี่นะครับดรโทนี่เนี่ยการันตีมาให้นะครับว่าโอเครักษาแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพอทำการเซ็นเสร็จปุ๊บโอเคเราก็ไปนอนโรงพยาบาลแล้วตีห้านะครับคุณหมอเนี่ยก็มารับตัวนะครับไปเข้าห้องผ่าตัดพอทันทีที่คุณหมอประกบหน้ากากปุ๊บในห้องผ่าตัดปุ๊บรู้สึกตัวอีกทีนึงคือตื่นมาในห้องนอนตัวเองแล้วครับงงมาก ขอโทษทีครับตอนนี้จมูกมันยังมันยังไม่หายดีครับรู้สึกตัวอีกทีนึงก็ตอนที่ว่ามาอยู่ในห้องนอนของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเออเราสังเกตได้อย่างหนึ่งแล้วว่าเราหายใจได้คล่องมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นฟืดฟาดฟืดฟาดนะครับเพราะว่าในจมูกก็ยังมีอุปกรณ์ดามอยู่นะครับดังนั้นใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะป่วยนะครับเป็นโรคเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบนะครับถ้ามีตังค์แล้วก็มีประกันก็ไปโรงพยาบาลเอกชนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่นะครับก็อาจจะไปพึ่งโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยจะอยู่เลนระหว่าง สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น แต่หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าบาทนิดๆหรือว่า สองแสนสองหมื่น กว่าบาทนี่แหละครับแล้วประกันที่ผมเคยซื้อเอาไว้เนี่ยก็ช่วยออกอีกประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับกลายเป็นว่าสี่ปีที่ซื้อประกัน สุขภาพเนี่ย <laughs> ใช้เกินไอ้ที่จ่ายบริษัทประกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมเคยได้ยินคำสอนนะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ยอย่าทำงานหนักมากเพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานหาเงินเยอะๆเข้าแล้วร่างกายเราป่วยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราหาเงินไปให้หมอหรอกครับแต่ในความเป็นจริงอะครับชีวิตคนเราจริงๆต่อให้เราดูแลรักษาสุขภาพดีให้ตายยังไงก็ตามอะครับบางครั้งโรคภัยไข้เจ็บมันก็มาแบบไม่ทันคาดคิดอย่างของผมผมป่วยเป็นโรคที่มันไม่ได้ทำให้ถึงตายแต่มันทรมานมากมาทรมานกับการที่นอนไม่อิ่มเพราะว่าหายใจไม่ออกครับผมถามคุณคำเดียวนะครับว่าถ้าเกิดคุณทำงานคุณมีตังค์แล้วคุณป่วยเป็นโรคเดียวกับผมแล้วคุณทรมานอ่ะคุณจะยอมจ่ายไหมเพื่อรักษาอาการทรมานของคุณดังนั้นในการทำงานใช้ชีวิตนะครับออมเงินไว้เผื่อซ่อมแซมร่างกายของตัวเองบ้างรถยนต์เราจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเลยใช่ไหมยังต้องมีการซ่อมนู่นบำรุงนี่เราทุกคนรู้กันดีหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานของคุณเนี่ยแบบมันไม่เหลือเงินเยอะสักเท่าไหร่คุณกลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณป่วยแล้วเดี๋ยวอาการป่วยมันจะลากเงินเก็บเงินออมของคุณซะหมดเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้คุณศึกษาเรื่องของการซื้อประกันนะครับส่วนจะซื้อเจ้าไหนซื้อกรมธรรม์แบบไหนเอาจากใจจริงนะผมขอแนะนำให้คุณดูที่ตัวแทนก่อนตัวแทนที่ดีจะพาไปหากรมธรรม์ที่ดีตัวแทนที่แย่ต่อให้เขาเอากรมธรรม์ที่ดีมาขายให้เราแต่เขาก็จะดูแลรับผิดชอบชีวิตเราไม่ได้กรมธรรม์เล่มเดียวกันนะครับที่แม่ผมเคยซื้อเนี่ยตัวแทนคนละคนกันน่ะยังให้คำปรึกษายังให้ความช่วยเหลือได้ไม่เท่ากันเลยบางคนไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เอาไอ้นั่นก็ไม่ได้พอเปลี่ยนตัวแทนปุ๊บได้ทุกอย่างเบิกเงินได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็มีนะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นโรคเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเหมือนกับผมนะครับใครไม่เป็นไม่รู้หรอกว่ามันทรมานมากๆเลย